เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการทำงานของ Wimax จะเห็นได้ชัดว่า Wimax เนี่ยสามารถให้ไปช่วยผู้ใช้บริการ Internet สามารถใช้งาน Internet ได้ที่มีความรวดเร็ว มีความเสถียรสูงและจริงๆในปัจจุบันเนี่ยนะครับมีหลาย ๆ ประเทศได้นำ Wimax ไปเริ่มใช้แล้วนะครับโดยเฉพาะในยุโรปนะครับ จริง ๆ วันนี้ผมมีกรณีศึกษาหนึ่งเพื่อมาเห็นภาพได้ชัดว่า เกษตรกรท่านหนึ่งสามารถเอานำ Internet อย่าง Wimax ไปใช้งานในพื้นที่กว้างๆนะครับ อย่างเช่นเกษตรกรท่านนี้เนี่ยทำธุรกิจประเภท ไร่องุ่นนะครับ ซึ่งมีเนื้อที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็อยู่ไกลจากพื้นที่ในเมืองมากสามารถมีปัญหาในการใช้ Internet ค่อนข้างมากในสมัยก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Wimax จะช่วย เกษตรกรท่านนี้ใช้งาน Internet ได้อย่างไรบ้าง เชิญชมเลยครับ สำหรับกรณีศึกษานี้เป็นการนำ Wimax ไปปรับใช้ในธุรกิจที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น สามารถกระจายไปได้ทั่วโลก ตัวอย่างเช่นธุรกิจไวน์ในประเทศออสเตรีย คุณสเตฟานไคเซอร์เจ้าของธุรกิจไวน์แห่งหนึ่งในประเทศออสเตรียได้เล่าว่า ครอบครัวของเขาสืบทอดธุรกิจนี้มาหลายรุ่น เป็นเจ้าของพื้นที่ไร่องุ่นกว่า 5 เฮกตาร์ ในปีหนึ่งสามารถผลิตไวน์ได้มากกว่า 30,000 ถึง 40,000 ขวด แต่เนื่องจากที่ตั้งของไร่องุ่นอยู่ในพื้นที่ชนบทห่างไกล จึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อน และใช้งบประมาณมากในการติดตั้ง Internet ความเร็วสูง แต่ด้วยบริการ Wimax จะทำให้การใช้งาน Internet ความเร็วสูงเป็นเรื่องง่าย และอยู่ในงบประมาณที่สามารถจ่ายได้ ทำให้เขาสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่ไม่เคยเข้าถึงมาก่อน และเขายังสามารถส่ง newsletter อำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้า สามารถสั่งซื้อได้ทาง Internet และติดต่อลูกค้าได้ทั่วทั้งยุโรป นอกจากนี้เขายังสามารถติดต่อสื่อสารด้วยอีเมล และ Voice over IP ซึ่งในไม่ช้านี้ ทางเขาเองก็มีแผนที่จะให้บริการลูกค้าผ่านทางเว็บไซต์ และชำระเงินได้บัตรเครดิตได้โดยตรงได้ด้วย เป็นยังไงบ้างครับ จะเห็นได้ว่ากรณีศึกษานี้ Wimax ช่วยให้เกษตรกรท่านนี้สามารถพัฒนาตัวเองจากธุรกิจประเภทแบบโอท็อปพื้นบ้านเนี่ยนะครับมาเป็นธุรกิจระดับโลกได้เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าแม้แต่ว่าเกษตรกรท่านนี้อยู่มีไร่องุ่นอยู่นอกเหนือนอกไกลจากเมืองมากๆนะครับ ก็ยังสามารถใช้งาน Internet ได้ เพราะว่าประสิทธิภาพของ Wimax นั่นเอง แต่ท่านผู้ชมอาจจะมองว่าตรงนี้อาจจะไกลไปเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ไกลๆ แล้วถ้าเกิดเป็นในเมืองชุมชนเมืองแบบกรุงเทพอย่างนี้แหละครับ ผมก็มีกรณีศึกษาอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นกรณีศึกษาจากประเทศไต้หวันนะครับ ซึ่งรัฐบาลของไต้หวันเองเนี่ย มีความต้องการอยากจะให้ประชาชนในไทเปเนี่ยสามารถใช้งาน Internet ได้ในทุกที่ทุกเวลาเพื่อพัฒนาการสื่อสารของเขานะครับ ใน VTR ของกรณีศึกษานี้จะนำเสนอว่าในส่วนของประเทศไต้หวันเอง ซึ่งมีวัฒนธรรมแล้วก็ การใช้งาน Internet ค่อนข้างใกล้เคียงกับบ้านเรา แล้วก็มี <coughs> ตึกชุมชนแออัดเหมือนกับ บ้านเราเลยในกรุงเทพนี้เลยนะครับ ดูว่า Wimax จะช่วยให้วัตถุประสงค์ของรัฐบาลของไต้หวันสำเร็จได้ยังไง ไปชมกันเลยครับ สำหรับตัวอย่างนี้เป็นการนำ Wimax ไปปรับใช้ในประเทศไต้หวัน รัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจในขณะนั้นได้เล่าว่า Internet ไร้สายความเร็วสูง เป็นหนึ่งใน10นโยบายสำคัญ ที่รัฐบาลวางแผนจะต้องทำสำเร็จภายใน 5 ปี เนื่องจากรัฐบาลไต้หวันมองว่า Internet มีความสำคัญมากในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นใช้เพื่อการบันเทิง เพื่อการศึกษา หรือใช้ในการดูแลผู้สูงอายุ เป้าหมายหลักของไต้หวันคือ ต้องการให้ประชาชนสามารถใช้งาน Internet ไร้สาย ได้ทุกที่แม้ว่าขณะเดินทางในรถประจำทาง หรือรถไฟ และทำให้ไทเปเป็น digital city ซึ่งเป็นเมืองที่มีเทคโนโลยีทันสมัยในอนาคต โดยการให้ประชาชนสามารถใช้งานบริการ Wireless Broadband ได้อย่างทั่วถึง และทั้งหมดนั้นคือประโยชน์ที่จะได้รับจาก Wimax นะครับ จริงๆแล้ว Wimax เนี่ยยังมีประโยชน์อีกมากมายนะครับในการใช้งาน แล้วก็จริงๆไม่เฉพาะ Wimax อย่างเดียวเทคโนโลยีไร้สายอื่นๆ ก็มีประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็น 3G ซึ่งจริงๆแล้วในทั้ง 3G ทั้ง Wimax เนี่ยจะได้ใช้กันแพร่หลายในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกมาแล้วนะครับ ยังไงก็ตามถ้าเทคโนโลยีไร้สายได้เข้ามาช่วยเหลือในเมืองไทยเร็วๆนี้นะครับเราคงจะได้ใช้ประโยชน์กันเต็มที่ และนี่แหละครับคือประโยชน์ที่จะได้รับจากเทคโนโลยีไร้สาย ทั้งหมดคือเทคโนโลยีการไร้สายสื่อสารแห่งอนาคตของเรา ต้องขอขอบคุณวิดีโอภาพวิดีโอสวยๆจาก Intel Corporation นะครับ และอย่าก่อนที่ผมจะลืมไปนะครับ ตอนที่ผมบอกในช่วงแรกๆนะครับคือสำหรับคำถามท้ายช่วงก็คือว่าผมมีคำถามว่า Wimax คืออะไรสำหรับผู้ชมที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นเนี่ยครับคงตอบได้ไม่ยากนะครับ แต่ผมจะมีตัวช่วยให้อีก 2 ตัวช่วยนะครับ ก็คือว่า Wimax คือ Internet บรอดแบนด์ไร้สาย หรือเป็นโทรศัพท์ไร้สาย ถ้าตอบข้อ 1 Internet บรอดแบนด์ไร้สาย พิมพ์ KSC 1 นะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ไร้สายพิมพ์ KSC 2 นะครับ แล้วส่ง SMS มาที่ 471 966 ค่าบริการเพียงแค่6บาทเท่านั้นนะครับ 5 คนแรกเท่านั้นครับ จะได้ wristband flash drive 2 กิกะไบต์นะครับ หรือถ้าเกิดทุกท่านมีคำสอบถามอะไรมากมาย เพิ่มเติมเนี่ยนะครับ โทรมาที่ 02 979 7000 นะครับ พักสักครู่นะครับ ช่วงหน้าพบกับ Business Focus และเราจะมาโฟกัสกันว่าแขกรับเชิญของเรา มาจากธุรกิจใดๆนะครับ เชิญชมได้ในช่วงหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ